พวกเรา BJC Big C รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะต้องกราบขอบพระคุณค่ะที่ทุกท่านได้ให้มาให้เกียรติพวกเรามาร่วมเปิดสาขาในวันนี้นะคะสาขา Big C หัวหินมาเช่ถือว่าเป็นสาขาที่มีความสำคัญกับพวกเราอย่างยิ่งค่ะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ถือว่าเป็นสักขีพยานให้กับพวกเราว่าพวกเราทุ่มเทอย่างเต็มที่นะคะในการสร้าง ประสบการณ์ดีๆให้กับสาขานี้มีสินค้าที่เป็นพรีเมียมที่ราคาเข้าถึงได้ตอบโจทย์ลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะโอเองก็เป็นตัวแทนของคุณพ่อด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทางคุณอาสุวัฒน์ที่ท่านได้เป็นผู้ใหญ่มาเป็นประธานการเปิดงานในวันนี้แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ตั้งแต่วันแรกเริ่มที่ให้ทั้งคำแนะนำแล้วก็ให้โอกาสให้เรา Big C ได้มามีหัวหินมาเช่ซึ่งถือว่าคอนเซ็ปต์มาเช่เป็นคอนเซ็ปต์ใหม่ของพวกเราค่ะเป็นคอนเซ็ปต์ที่พรีเมียมที่สุดแล้วก็ต้องการที่จะดึงทุกๆไฮไลท์ของการกินอาหารที่มีคุณค่าเรา import เข้ามาเยอะจากทั้งยุโรปฝรั่งเศสซึ่งก็เป็นกลิ่นอายของ Big C ดั้งเดิมตั้งแต่สมัยคาสิโนหรือคาฟูเองเราก็เป็นตัวแทนในการนำเข้าของที่มีคุณภาพอย่างยิ่งเข้ามาให้กับคุณลูกค้านะคะส่วนร้านของมาเช่เองก็มีทั้ง grill bar ซึ่งก็มีเนื้อออสเตรเลียย่างกุ้งแม่น้ำย่างหรือมีร้านอาหารที่เป็นชื่อดังในทางจังหวัดประจวบนะคะก็จะนำมาให้กับทางลูกค้าแล้วก็ทางชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวได้เข้ามาทานด้วยรับประทานก็จะมีพื้นที่นั่งมีคาเฟ่ coffee shop นะคะของวาบีซึ่งเป็นกาแฟที่ อร่อยมากๆค่ะจากทางเชียงใหม่ของเราเองนะคะก็นำมานำเสนอด้วยนอกนั้นก็จะเป็นสินค้า Fresh Food ค่ะเดี๋ยวมีเอเชียบุ๊กร้านหนังสือค่ะก็ในพื้นที่นี้ถือว่าร้านเพียวร้านขายยาค่ะก็เป็นพื้นที่สาขาที่ใหญ่ตอนนี้เราไม่ค่อยได้เปิดสาขาไซส์ใหญ่ขนาดนี้แล้วค่ะถ้าไม่ใช่เป็นจุดยุทธศาสตร์แล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพสูงเหมือนที่บลูพอร์ตหรือหัวหินมาเช่อย่างนี้นะคะก็จะเป็นไซส์ที่ไม่ใหญ่มากสาขาใหญ่ของเราทั้งสิ้นนะตอนนี้ก็มี203สาขาทั่วประเทศค่ะ ถ้าสาขามินิบิ๊กซีถึงจะมีประมาณ 1,600 กว่าค่ะแต่สาขาใหญ่นี้อันนี้ก็ถือว่านับว่าเป็นใหญ่ในระดับ hyper ก็อันนี้จะเป็นสาขาที่153ค่ะอีก2ไซส์ลงมาจะเป็นแบบ food place หรือ market ค่ะก็ต้องถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสนำเสนอคอนเซปต์ใหม่ของหัวหินมาเช่ซึ่งเรียนคุณอาว่าเป็นสาขาที่2ค่ะสาขาแรกก็เป็น Bangkok Marche อยู่ที่ One Bangkok ค่ะอันนี้จะเป็นเปรียบเสมือนที่จะตอบโจทย์ในพื้นที่แล้วก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้มี น้องๆแล้วก็ เราประชาชนในชาวประจวบนะคะจะได้มาร่วมงานกับพวกเราหรือว่าเพื่อนๆน้องพนักงานที่อยู่ในสาขาอื่นของเราบางทีก็ได้โอกาสกลับมาถิ่นฐานพำนักอยู่ใกล้ครอบครัวก็จะอยู่ในที่จังหวัดประจวบนี้ค่ะก็เป็นความดีใจแล้วก็อยากให้เราบิ๊กซีได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมชุมชนแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในชุมชนเหมือนที่เราได้ทำต่อเนื่องในทุกพื้นที่สาขาของเราแล้วก็ในทุกกิจกรรมทั่วประเทศค่ะก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะแล้วก็จะ มุ่งมั่นสัญญาค่ะว่าเราจะตั้งใจทำอย่างเต็มที่แล้วก็จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องนำพาสินค้าที่มีคุณภาพและการบริการที่ประทับใจให้กับลูกค้าและก็ชาวต่างชาติและชาวไทยทุกคนค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะขอขอบ